สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่นิยายเสียง เรื่องคำสาปศิขลัย ประพันธ์โดย พูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe กดไลค์หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ 25 ตอน พิธีสาปแช่งปราสาทศิขลัย ในที่สุดตรไตทรุดลงไปนั่งกับพื้น ถัดออกไปจากพระนางศรีจันทรา บัดนี้กำลังกันแสง ปิ่มว่าพระทัยจะขาดร้อนๆทว่าพระเจ้าสุริยชัย หาได้ใส่พระทัยแต่อย่างใด มีแต่ความหมางเมิน ชิงชัง ต่อนิสัยริษยาอาฆาต หญิงงามผู้กำลังก้าวขึ้นมาเป็นพระชายา แล้วเลื่อนเป็นพระราชินี แห่งแผ่นดินอารยนคร นางยกมือพนมขึ้น สายตาที่มองพระเจ้าสุริยชัยนั้น มีแต่ความละห้อย และส่งเสียงอ้อนวอน ขอความเมตตาให้แก่พระนางศรีจันทรา พระองค์เห็นแก่หม่อมฉันเถิด อย่าตำหนิพระนางศรีจันทราเลย หยุดนางไพร่ แกไม่ต้องมาเสอะแซงทำความดีใส่ตนเอง แท้จริงแล้วร้อยเล่ห์เจ้ามัญญาที่สุด พระนางศรีจันทราโพล่งขึ้นด้วยความโกรธสุดขีด หากว่าความปรารถนาดีของหม่อมฉันถูกตีความออกไปอย่างนั้น หม่อมฉันขอพระราชทานอภัยด้วยเถิดเพคะ ข้าไม่มีวันอภัย คนอย่างแกเด็ดขาด นางตรไตพระนางศรีจันทราแสดงความเกลียดชังตรไตอย่างออกหน้าออกตา พระเนตรที่มองนั้นกล้าวาวโรดพร้อมที่จะทำร้ายตลอดเวลา พระเจ้าสุริยชัยเห็นดังนั้น กระทืบพระบาทเต็มแรง นางกำนัลที่คอยรับใช้พากันสะดุ้งเฮือก แล้วก้มหน้ามองพื้น จากนั้นหมอบตัวสั่นเร่าๆ หยุดได้แล้วศรีจันทรา ข้าไม่นึกเลยว่า สตรีที่ยกย่องให้เป็นชายา จะมีจิตใจ วาจา ราวกับสถุนเช่นนี้ ไม่เหมาะสมกับตำแหน่งที่ข้ายกให้เลย พระองค์หมายความว่าอะไร ในเมื่อข้าให้เจ้าได้ก็ถอดได้เช่นกัน ไม่นะพระองค์ หม่อมฉันขอร้อง อย่าทำเช่นนั้นเด็ดขาด โปรดเห็นแก่ความจงรักภักดี ที่หม่อมฉันปรนนิบัติ และดูแลพระองค์ด้วยเถิดเพคะ เนื้อตัวบาง สั่นเทาด้วยความกลัว เมื่อรู้ว่าพระเจ้าสุริยชัยจะถอดยศคืนให้กลับสู่สามัญชน พระนางศรีจันทราไม่ยอมที่จะตกอยู่ในสภาพเช่นนั้น จึงผวาเข้าหาแล้วกอดพระบาทเอาไว้จนแน่น จากนั้นก็กันแสงดังๆ และวันทาปลกปลกเป็นที่เวทนายิ่งนัก ตรไตเย็นวาบกลางใจ รู้ว่าพระเจ้าสุริยชัยน่ากลัวที่สุด และรู้ว่าพระองค์คือพญายมบนพื้นพิภพผู้น่ากลัวอย่างแท้จริง ในเมื่อเจ้ากลัวก็อย่าทำเช่นนี้อีกไม่ว่าข้าจะไปอยู่กับใครอย่าตามเด็ดขาดด้วยตำแหน่งของเจ้าอย่าสำแดงตนเป็นไพร่ชั้นต่ำเด็ดขาดเพคะหม่อมฉันจะจดจำเอาไว้พระนางศรีจันทราถึงกับเสียงสั่นดีงั้นเจ้าก็กลับไปอย่ามายุ่งกับข้าพระกระยาหารเล่าข้าจะกินกับตาลไตเพียงสองคนเท่านั้นเจ้ากลับไปได้แล้วหากว่าไม่เรียกหาอย่าเผยตนให้เห็นอีกไม่เช่นนั้นจะหาว่าข้าใจร้ายไม่ได้นะเพคะหม่อมฉันกราบทูลลาพระนางศรีจันทราเปลี่ยนไปเป็นคนละคนจากที่เกลี้ยกล่อมอารมณ์ร้ายราวกับพายุกลายเป็นว่าง่ายไม่เอะอะโวยวายแต่อย่างใดตาลไตก้มกราบแต่พระนางไม่แม้จะปลายพระเนตรเหลือบมองเมื่ออยู่กันตามลำพังกับตาลไตพระเจ้าสุริยชัยพยายามที่จะแตะต้องเนื้อตัวนางทว่ากลับต้องถอยกรูดต่อไอความร้อนที่ผ้าผ่าออกมา ข้าอยากรู้นักเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทุกครั้งที่แตะต้องตัวเจ้ามีแต่ความร้อนที่พวยพุ่งออกมาเจ้าไปทำพิธีอะไรมาหรือหาไม่ได้เพคะทุกอย่างเกิดขึ้นเองแล้วอย่างนี้ข้าจะจับต้องตัวเจ้าได้หรือตาลไต หม่อมฉันไม่ทราบเพคะได้โปรดอย่าทรงเกลี้ยวหม่อมฉันเลยด้วยความกลัวว่าพระองค์จะทำร้ายตาลไตก้มกราบด้วยเนื้อตัวสั่นเทาพระเจ้าสุริยชัยผ่อนพระทัยช้าๆและคิดหาวิธีที่จะเข้าถึงเนื้อตัวหญิงงามโดยไร้พิษแห่งความร้อน มันต้องมีวิธีข้าจะปรึกษากับกฤษณะและพราหมณ์ทั้งเจ็ดเพคะพระองค์ทรงเสวยปลาแม่น้ำปิ้งใบตองโรยเกลือเถิดเพคะกลิ่นมันหอมมากคงจะมีรสชาติที่ดีแล้วนี่ก็แกงเผ็ดไก่ป่าเพคะเจ้าตักให้ข้ามากมายขนาดนี้คงกินไม่หมดหรอกข้าจะแบ่งให้เจ้าก็แล้วกันกินเยอะๆนะจะได้มีเนื้อมีหนังมากกว่านี้รู้หรือไม่ว่าเจ้าผอมไปนะเพคะตารไตพยายามสงบปากสงบคำเอาไว้ให้มากที่สุดไม่กล้าที่จะถวายงานรับใช้พระองค์มากกลัวว่าจะทำให้พระนางศรีจันทราชิงชังและทำร้ายเหมือนที่ผ่านมาแม้ว่ามีกฤษณะคอยคุ้มครองแต่ก็ไม่ได้อยู่ในสายตาของเขาตลอดเวลาทีเผลอก็ย่อมมีนางจะต้องระวังตัวเอาไว้ให้มากที่สุด เจ็บใจนักนางตระไตมันครองพระทัยของพระองค์แต่เพียงผู้เดียวมันอาจจะทำเสน่ห์ที่เหนือกว่าเราก็ได้หากว่าพระองค์ไม่มาเสวยพระกายาหารกับเราแล้วเราจะทำเช่นไรพระนางศรีจันทรากลัดกุ้มจนแทบทำอะไรไม่ถูกกวาดข้าวที่วางอยู่บนพระแท่นลงกับพื้นจนหมดสิ้นนางกำนัลต่างพากันกรูเข้ามาครั้นเห็นพระพักตร์อันบึ้งตึงก็รู้แล้วว่าจะต้องกลายเป็นที่ระบายอารมณ์ นางผู้ขี้ข้าเข้ามาทำไมข้าไม่ได้เรียกเจ้านะ พระแม่เจ้าพวกเราได้ยินข้าวของตกเปลืองปลางก็เลยเข้ามาดูคิดว่าพระแม่เจ้าเป็นอะไรไปเฮ้อคิดว่าข้าจะตายงั้นหรือบอกให้รู้เลยว่าคนอย่างพระนางศรีจันทรานั้นตายยากไม่มีใครทำร้ายข้าได้รู้ไว้ซะเพคะพวกเราเป็นห่วงพระนางยิ่งชีพดีเอาเป็นว่าถ้าหากข้าเป็นใหญ่แล้วก็พวกเจ้าจะได้ดิบได้ดีตามข้าไปด้วยเช่นกันเอาละไปนอนกันได้แล้วหากว่ามีเหตุอันใดที่เหนือบ่ากว่าแรงข้าจะเรียกอีกครั้งเพคะขอให้ทรงพระเกษมสำราญในห้วงแห่งนิทรารมณ์ นางกำนัลช่างประจบประแจงคนหนึ่งกล่าวด้วยคำนอบน้อมศีรษะก้มลงตามฝ่ามือที่กราบใบหน้าแนบกับพื้นแล้วถอยหลังคลานเข่าออกไปคนอื่นๆทำตามเช่นกันพระนางศรีจันทราแสยะยิ้มดวงตาวาวโรจน์เมื่อนึกถึงคำพระราชดำรัสในพระเจ้าสุริยะชัยเฮ้ออันใดก็นางตาลไตอย่าได้หวังเลยว่าจะได้รับความสุขทั้งสองคนด้วยจิตแห่งริษยาพระนางศรีจันทราทำพิธีสาปแช่งปราสาทศิขลัยให้พินาศย่อยยับเทียนดำแท่งใหญ่ไส้แดงจุดไฟสว่างโร่โดยตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างหัวกะโหลกผีทั้งสองหัวเบื้องหลังแท่นบูชามีเทวรูปหินทรายหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวในท่วงท่าต่างๆกลิ่นกำยานฟุ้งกระจายไปทั่วห้องสายลมกรรโชกพัดเข้ามาทางพระแกนทั้งสองด้านกระทบกับพระเกศาปลิวกระจายยกส่วนปลายลอยสูงขึ้นแล้วม้วนเป็นเกลียวไขว้กันซึ่งราวกับงู แล้วส่งเสริมพระพักตร์ให้น่ากลัวเหมือนภูตผีโอมด้วยพระเวทอันศักดิ์สิทธิ์ของข้าด้วยบริวารภูตผีความเข้มขลังแห่งคัมภีร์สยบวิญญาณแห่งแม่ข้าผลแห่งพลานุภาพจากพญาผีนรกขอให้ปราสาทศิขลัยมีอันเป็นไปล่มสลายชิบหายเหลือแค่เพียงเศษผุยผงดิน เช่นนั้นเถิดสิ้นคำสาปแช่งเสียงลมพายุพัดอื้ออึงอยู่ภายนอกนั้นผสานกับเสียงกรีดร้องจากเหล่าภูตผีนรกซึ่งบาดลึกเข้าไปในความรู้สึกของผู้คนที่ได้ยินนางกำนัลและทหารต่างวิ่งหาที่ซุกซ่อนเพื่อให้พ้นจากเสียงเรียกวิญญาณบางคนเอาเครื่องรางของขลังมาสวมใส่เป็นการป้องกันภูตที่จะเข้ามาทำร้ายพระนางเพคะได้ยินเสียงน่ากลัวหรือไม่ให้พวกเราเข้าไปภายในเถิดเพคะ นางกำนันคนเดิมเคาะพระทวารดังๆเพื่อที่จะเข้ามาดูแลทว่าพระนางศรีจันทราหาได้ใส่พระทัยแต่อย่างใดกลับนั่งนิ่งตั้งจิตสาปแช่งต่อปราสาทศิขลัยและตาลไตให้พินาศนางตาลไตจงตายถึงไม่ตายชีวิตก็อย่าได้มีความสุขในเมื่อมันทำร้ายข้าถึงขนาดนี้มันจักต้องพินาศเหมือนปราสาทของมันพระนางมันจะต้องพินาศใช่มันจะต้องวายวอดตกลงสู่โตรกเหวแห่งนรกเสียงเย็นเยือกดังออกจากปากของเทวรูปหน้าชังประสานกันดังอื้ออึงตามด้วยเสียงหัวเราะชอบใจกรีดดวงใจผู้ที่ได้รับฟังพระนางศรีจันทราหาได้สะดุ้งสะเทือนแต่อย่างใดยังคงสาปแช่งศัตรูเช่นเดิมฝ่าพระหัตถ์ทั้งสองข้างยกขึ้นมาตวัดส่วนปลาย ราวกับงูเลื้อยควันแห่งกำยานสายตามไปด้วยเช่นกันสร้างความพึงพอพระทัยให้ได้ไม่น้อยข้าเชื่อว่ามันจะต้องเป็นเช่นนั้นนางตระไตข้าก็เชื่อเช่นกันพระนาง <laughs> เสียงหัวเราะเล็กแหลมเสียดแทงความรู้สึกดังออกมาจากริมฝีปากที่เสยะบานอ้าหนาซึ่งเต็มไปด้วยฟันหินอันแหลมคมจากเทวรูปองค์หนึ่งหากสังเกตให้ดีจะเห็นเลือดสีแดงเกลือกรังซึ่งเป็นการแต้มลงสำหรับเครื่องบัตรสังเวยใช่นางตระไตมันจักต้องตายข้าเกลียดมันพระนางศรีจันทราทรงพระสรวลดังๆประสานกับเสียงของเทวรูปที่อยู่ภายในห้องนางกำนันซึ่งพากันออยู่ที่หน้าพระแกนได้ยินต่างผวากอดกันแน่น เจ้าได้ยินเหมือนข้าหรือไม่ได้ยินสิเสียงน่าเกลียดน่ากลัวเหลือเกินมันคือสิ่งใดเล่าเสียงดังออกมาจากห้องพระบรรทมของพระแม่เจ้าใช่หรือใช่หรือว่าเสียงกรีดร้องต่างๆเกิดจากห้องของพระนางนี่เองเฮ้ยงั้นข้าไม่อยู่ดอกเดี๋ยวภูตผีจักหักคอนางบ้าพูดออกมาได้หากว่ามันมีจริงๆเจ้านั่นแหละที่จักต้องมวยมอดก่อนใครไปกันเถิดจากที่พากันมาคุ้มครองพระนางศรีจันทราบัดนี้ต่างเตลิดหนีไปด้วยความกลัวไม่กล้าที่จะเข้าใกล้เหลือไว้แค่เพียงความว่างเปล่าเท่านั้นในทุกๆคืนพระนางศรีจันทราจะทำพิธีสาปแช่งปราสาทศิขลัยเช่นเดียวกับแม่เฒ่าตานีช่วยลูกอีกแรงหนึ่งจากนั้นก็ปั้นรูปหญิงชายเพื่อฝังรูปฝังรอยให้พระเจ้าสุริยชัยลุ่มหลงในตัวบุตรของตนแต่พิธียังไม่จบสิ้นหากว่าเศษขี้ผึ้งผงเสน่ห์ยังไม่โรยลงไปในพระกายาหารเมื่อไหร่นะพระองค์จักเสด็จมาหาเราเสียทีปล่อยให้นอนอ้างว้างและกินอาหารเพียงลำพังนานแล้วนะหลายเพลาแล้วพระนางหงุดหงิดในพระทัย และคิดหาวิธีที่จะโรยผงเสน่ห์ให้พระองค์เสวยกระทั่งรับรู้มาว่าพระเจ้าสุริยชัยไปดูการก่อสร้างปราสาทศิขลัยบนเนินเขา แม้ว่าเกลียดชังตาลไตแต่พระนางจำใจที่จะไปเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง ข้าจะไปดูการก่อสร้างปราสาทศิขลัยพระนางไม่หวั่น ว่าจะเจอตาลไตหรือพระเจ้าข้านาเคนกล่าวขึ้นด้วยความเป็นห่วงพระนางศรีจันทราทำไมจะต้องหวั่นด้วยมันต่างหากที่จะต้องนบนอบต่อข้าผู้เป็นพระชายาเคียงข้างเจ้าเหนือหัวข้าสั่งเป็นสั่งตายต่อมันได้นะแต่พระองค์ท่านคงไม่ยอมให้พระนางทำเช่นนั้นกับตาลไตดอกพระเจ้าข้านาเคนกราบทูลไปตามความจริงซึ่งก็สร้างความปั่นป่วนในอารมณ์แห่งพระนางจนสุดจะระงับไว้ได้พระนางศรีจันทราจ้องพระเนตรแทบถลนองครักษ์หนุ่มหวาดหวั่น รีบก้มหน้ามองพื้นทันที ข้ารู้แต่ก็รอให้ขึ้นครองแผ่นดินแห่งนี้ก่อนเถิดนางตาลไตมันจักไม่เหลือซาก ข้าพระพุทธเจ้ายินดีช่วยเหลือเต็มที่ขอบใจเจ้ามากนะเอาละตะเตรียมเสลี่ยงทองพร้อมกับนางกำนัลและทหารเอาไว้ด้วยอาหารการกินพร้อมสรรพแล้วตั้งขบวนหน้าพระราชวังนี่แหละพระเจ้าค่ะนาเคนรับคำก่อนจะล่าถอยออกไปและดำเนินการทันทีพระนางศรีจันทราหยิบห่อเศษผงขี้ผึ้งมหาเสน่ห์จากนั้นแย้มพระโอษฐ์ชอบใจ ครั้งนี้ข้าจะไม่พลาดนางตาลไตเอ๋ยเอ็งจักไม่ได้อยู่อย่างสงบสุขแน่จากพระสุรเสียงอันเย็นยะเยือกนาเคนใจไม่ดีรู้ว่าผู้หญิงอย่างพระนางศรีจันทราไม่ยอมรามือง่ายๆผู้ใดก็ตามที่ขวางก็จะต้องได้รับความวิบัติแม้ว่าไม่ถูกพิพากษาให้เสียชีวิตอย่างเถื่อนโหดก็ตามแต่ก็มีอันเป็นไปต่างๆนานาเขาเสียดายความงามของตาลไตเห็นทีว่ามีอันจบลงด้วยวัยเพียงเท่านี้ พระเจ้าสุริยชัยประหลาดพระทัยยิ่งนักเมื่อเห็นพระนางศรีจันทราเสด็จมาดูการก่อสร้างปราสาทศิขลัยเช่นกันจากที่เคยมีอาการริษยาบัดนี้ยิ้มแย้มอย่างมีความสุขเข้ามาปฏิสันถานราวกับว่าไม่เคยมีเรื่องติดค้างพระทัยมาก่อนเจ้ามาที่นี่ทำไมหรือพระองค์ไม่อยากให้หม่อมฉันมาเห็นเรือนหอหรือเพคะใครเล่าจักไม่ให้ผู้อื่นชื่นชมร่วมยินดีต่อสิ่งที่ปลูกสร้างอันวิจิตรในเมื่อข้าสร้างมันมากับมือออกแบบตกแต่งด้วยหัวตนเองแล้วออกมางดงามปานนี้เก็บเอาไว้ชื่นชมแต่เพียงผู้เดียวมันก็กระไรอยู่นะหม่อมฉันดีพระทัยด้วยปราสาทศิขลัยงดงามยิ่งนักเหมาะกับพระชายาองค์ใหม่ในเมื่อเจ้าตัดความริษยาออกไปข้าก็ดีใจ ในเมื่อร่วมมีสวามีคนเดียวกัน ย่อมปรองดองเป็นดีที่สุด เพคะ หม่อมฉันไม่คิดสิ่งใดอีกแล้ว หากว่าตาลไตได้ยิน คงจะพอใจยิ่งนัก เอาเป็นว่าหากเจ้าชอบปราสาทสำหรับพักร้อน เสร็จจากศิขลัยแล้ว ข้าจะสร้างองค์ใหม่ให้แก่เจ้าเหมือนกันทุกอย่าง หากว่าพูดด้วยดีๆ พระเจ้าสุริยชัยคือผู้ที่พระทัยดีที่สุด พระนางศรีจันทราเพิ่งรับรู้ในครั้งนี้เอง จึงออดอ้อนฉอเลาะในยามที่ลุ่มหลง อยากได้สิ่งใดก็สมความปรารถนา ทว่าพระนางต้องการมากกว่านั้น ซึ่งก็หมายถึงว่าได้ครอบครองแผ่นดินสุริยนคร แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น หากกราบทูลขอเช่นนี้ อย่าได้หมายว่าพระองค์จะมอบให้ นอกจากไม่ได้แล้ว ความตายเท่านั้น คือสิ่งที่ได้รับจากผู้ที่เห่อเหิมทะเยอทะยาน เช่นนั้นขอให้สร้างตามแบบที่หม่อมฉันต้องการเถิดเพคะ เอาสิ เจ้าออกแบบมา แต่จะต้องคงศิลปะอารยธรรมของขอมเอาไว้นะ เพคะ หม่อมฉันจักไม่ให้ขาดตกบกพร่อง แม้แต่น้อย เพื่อสืบทอดศิลปะให้ลูกหลานได้รับรู้ถึงความเจริญรุ่งเรืองของยุคสมัยเรา เจ้านี่เวลาพูดรู้เรื่องก็น่ารักที่สุดเลยนะ พระเจ้าสุริยชัยกล่าวชื่นชมนางผู้เป็นพระชายา โดยไม่รู้ว่ากำลังตกอยู่ในบ่วง แห่งความอาฆาตมาตร้าย พระนางพร้อมที่จะห้ำหั่นพระองค์ให้สิ้นพระชนชีพ ห่อผงขี้ผึ้งมหาเสน่ห์อยู่ในอุ้งพระหัตถ์ พระนางพยายามที่จะโรยลงไปในจานถั่วขนมตัด ทว่ากลับถูกสายลมที่บังเอิญกันโชกผ่านมา แล้วพัดปลิวหายไป พระนางศรีจันทราตกพระทัยยิ่งนัก กลด่าสายลมเบาๆ ไอ้ลมบ้า ดันมาพัดเอาตอนที่ข้ากำลังโปรยผงเสน่ห์ เกือบหมดห่อเลย เหลือแค่ไม่กี่ขุยผง ทำเช่นไรดีนะ พระองค์ยกจานขนมไปเสวยเลย เอาหืนหน้าอาจจะมีสักผงสองผงที่ปะปนอยู่ในนั้น อย่างน้อยก็ไม่ทำให้พระองค์เกลียดเราหรอกนะ พระนางศรีจันทราได้แต่หวังว่าอาจจะมีผงขี้ผึ้งหลงเหลืออยู่ในจานขนมบ้าง เมื่อพระเจ้าสุริยชัยเสวยเข้าไป แม้ไม่ได้ผลตามต้องการ แต่ก็ช่วยให้มองพระนางดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน วันนี้ทำไมขนมอร่อยนัก จริงหรือเพคะ เช่นนั้นก็ทรงเสวยเยอะๆเถิดเพคะ เช่นนั้นจานนี้ข้าขอแต่เพียงผู้เดียวนะ แต่ละคำที่พระเจ้าสุริยชัยเคี้ยวขนมถั่วตัด พระองค์รับรู้ถึงความอร่อยอย่างผิดปกติ น้ำอ้อยที่เคี่ยวเหนียวหนืด นั้นหวานหยดล่วงสู่ภายในพระสอ พร้อมกันนั้นก็มองเห็นความงามแห่งพระนางศรีจันทรายิ่งกว่าเดิมเสียอีก